คนจะฟังเอง
K P B L T V at youtube dot com KruPeeBangL T V ที่ youtube dot com
คือการที่เราจะ control เราจะ control นี้ได้เนี่ย คือมันก็จะติดขาเราใช่ป่ะฉะนั้นเราก็ต้องเอาขาออก เพราะเราจะเคยเห็นเสมอว่าเวลาเราเราโยนอ่ะ เราจะเอาขานี้เอียเอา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 ไปหลบไว้ เพื่อที่ไอเนี้ยมันมาตรงแล้วเราก็จะ control คิดทิศทางได้ดีกว่า แล้วก็พยายามสมาธิแล้วก็ปล่อยให้ตรงๆ แต่ถ้าจะ side ก็ปล่อยตอน side side อะไรอย่างงี้ แต่ทั้งหมดก็ ทำบ่อยๆ มันก็โอเคเองอ่ะ เท่านั้นเองแล้วก็อยู่ที่พรสวรรค์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่โดนเลยอ่ะ ถ้ามันล้างข้ออ่ะก็แป๊กดิ อันนี้ก็แบบธรรมดานะก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็ธรรมดา